เราไปดูกันไหมคะ ว่าร้านข้าวแช่คุณแดงเป็นยังไง เดี๋ยวให้คุณปิงเดินนำเลยค่ะ เชิญค่ะ
ครับผม ระวังลื่นนะคะ
ตอนนี้เราอยู่เกาะเกร็ดแล้วนะคะ แล้วก็นี่คือทางเข้าร้านข้าวแช่ของคุณแดงค่ะ ที่เขาบอกว่าอร่อยมากในที่เกาะเกร็ดนะคะ อ๋อ นี่ค่ะ ธรรมชาติสวยงามนะคะ ตามคุณปิงไปเลยค่ะ
โอ้ร้านปิดค่ะ
ตกลงเป็นไงคะคุณปิง
น่ารักมากเลยค่ะชิลๆบรรยากาศนะคะ
ร้านปิดเหรอคะ
ร้านน่ารักมากร้านปิดค่ะวันนี้ขอโทษด้วยนะคะ
แล้วเราจะไปทานข้าวแช่ที่ไหนดีคะ
เมื่อกี้คุณลุงที่หน้าวัดบอกว่ามีอีกร้านหนึ่งค่ะก็อร่อยเหมือนกันเราไปดูกันนะคะ
ค่ะ